บทที่ยี่สิบเอ็ด วิลลี่ตระหนักแล้วว่า สภาวะที่เขาเข้าไปกลมกลืนอยู่ระยะหนึ่งนั้น คือชาติภพของอดีต ซึ่งแม้เขาจะไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้ แต่ก็ทำให้เขานึกถึงความเชื่อของนักปรจิตวิทยาตะวันตก ซึ่งพยายามอธิบายว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับมนุษย์และตน ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน มิได้สูญหายไปไหน แต่ถูกบันทึกไว้ในสถานที่ที่เคลื่อนไหวได้ อยู่ในมโนอากาศนั่นเอง แต่ทว่าต้องเป็นผู้มีสัมผัสพิเศษไว หรือมีญาณอันเกิดแต่ฌานที่ได้เพียรพยายามศึกษาด้วยตนเท่านั้น จึงอาจจะส่งพลังจิตหรือกระแสจิตรับภาพอดีตที่ได้บันทึกไว้นั้นได้ ท่านดอนเคยบอกเขาว่า ทางพระพุทธศาสนาเรียกญาณนั้นว่าบุพเพนิวาสานุสติญาณ คือความรู้ในการระลึกชาติ วิลลี่หลุดจากวงจรของชาติภพแต่อดีต หลุดจากสภาวะสุดท้ายคือ พระภิกษุในพระพุทธศาสนา รู้สึกเคว้งคว้างอยู่ชั่วพริบตาเดียว แล้วก็รู้ว่าเขายังอยู่ในสภาวะของกายที่แยกออกมาจากร่างเนื้อหนัง สายใยสีเงินดุจเส้นไหม ยังโยงอยู่กับร่างของเขา รอบๆเงียบสงบ แสงสว่างเรืองนวลปรากฏขึ้น ที่โน่นบ้าง ที่นี่บ้าง เพียงห่างๆ แต่ไม่ปรากฏกายของคุณลำดวน หรือคุณศรีนวล หรือพี่แก้ว หรือแม้แต่กายต่างๆ ที่เคยปรากฏให้เขาได้เห็น อดีตชาติที่เขาได้เข้าไปอยู่ในสภาวะกลมกลืน ทำให้เขาเกิดความรู้สึกผูกพันกับคุณลำดวน เกิดความอาวรณ์ หวนหา และเกิดความปรารถนาใคร่ติดตามหล่อนให้ได้พบกัน แม้เพียงสักครู่ก็ยังดี เขาเต็มใจที่จะสละร่างอันมีเลือดเนื้อของเขาเพียงเพื่อให้ได้พบหล่อน วิลลี่ร่ำร้องหา แล้ววิลลี่ก็ยินดีเป็นล้นพ้น เขาเห็นการปรากฏกายของหล่อน คุณลำดวนในชุดนุ่งเขียวห่มสีนวล ผิวพรรณสว่าง งดงาม คุณลำดวน เขาทักหล่อนด้วยกระแสคลื่นของความเข้าใจกัน ด้วยความยินดีปรีดาเปล่งออกมา หน้าคุณลำดวนแย้มยิ้มพริมพราย คิดว่าจะไม่ได้พบกับคุณลำดวนอีกแล้ว มันอยู่ที่พลังจิตของคุณ เมื่อพลังแรงพอที่จะทำให้ฉันปรากฏได้ คุณก็ได้พบฉัน ถ้าพลังจิตฉันไม่แรงพอ ฉันก็อยู่ไปไหนไม่ได้ แต่ปรากฏแก่คุณไม่ได้ วิลลี่รู้สึกถึงการตัดพ้อต่อว่าอย่างอ่อนหวานจากหล่อน คุณลืมฉันไปได้ตั้งนาน หนีไปเกิดเสียหลายชาติ หลายภพ แต่ก็นั่นแหละ มันเป็นไปตามกรรมที่คุณจะต้องชดใช้อยู่เรื่อยไป นี่ถ้าไม่ใช่เพราะบุญที่ฉันพยายามสร้างสม แรงอธิษฐานของฉันคงไม่ส่งให้ฉันได้พบกับคุณ เราคงจะไม่ได้จากกันอีกใช่ไหม เรายังอยู่กันคนละภพ ฉันต้องตายก่อนอย่างนั้นหรือ วิลลี่สงสัย แม้ความตายก็ไม่ทำให้เราพบกันได้ ถ้าหากอำนาจบุญของเราไม่เท่าเทียมกัน ฉันไม่เข้าใจ บุญบาป หรือคุณจะเรียกว่าความถี่ของคลื่นก็ได้ พลังความดี ความชั่ว นั้นมีความถี่ของคลื่นอยู่ในตัว มันเป็นสิ่งกำหนดมิติที่วิญญาณคนตายจะต้องเข้าไปอยู่ ถ้าบุญไม่เท่ากัน มิติที่ไปอยู่ละเอียดกันหยาบไม่เท่ากัน ผู้ที่อยู่ต่างมิติกันก็ไม่อาจพบกันได้ งั้นทำอย่างไรจึงจะได้พบกับคุณลำดวนตลอดไป เธอปรารถนาเช่นนั้นหรือ แน่นอนละ วิลลี่บังเกิดความผูกพันมั่นคง จนกระทั่งไม่รู้สึกถึงความแตกต่างระหว่างสภาพที่ยังเป็นอดีตของคุณลำดวนกับสภาพปัจจุบันของเขา ไม่รู้สึกถึงช่องว่างระหว่างภพที่อยู่แยกกันคนละภพ ความรู้สึกที่มีต่อคุณลำดวนแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงกับความรู้สึกที่มีต่อแมรี่ กับแมรี่นั้น ยามใดที่สัมผัสก็จะเกิดความกระสันปั่นป่วนเหมือนพายุ แต่ทว่าต่อคุณลำดวน วิลลี่รู้สึกเยือกเย็นและแต่ทว่าต่อคุณลำดวน วิลลี่รู้สึกเยือกเย็นและกำซาบซ่านอ่อนหวานอย่างประหลาด บังเกิดความสุขล้นพ้นสุดจะพรรณนา ขณะที่คลอเคลื่อนไปกับหล่อนช้าๆผ่านป่าเขาลำเนาไม้อันเงียบสงบราวกับผ่านเข้าไปในภาพวาดอันสวยสดงดงาม คลอยเคลื่อนไปกลางท้องฟ้าที่ประดับดาวแพรวพราวสุขใส ไม่มีวิมานอย่างที่เคยเห็นในภาพวาด มีแต่ดวงดาว ระยิบระยับกับแสงสว่างเรืองโนน กับแสงสว่างเรืองนวล ที่โน่นบ้าง ที่นี่บ้าง กลางท้องฟ้าอันปราศจากขอบเขต วิลลี่ลืมไปแล้วว่าคุณลำดวนยังไม่ได้ตอบคำถามเขา ตั้งแต่เขาตั้งคำถามอีก ทำอย่างไรเราจึงจะได้อยู่ด้วยกันอย่างนี้ตลอดไป ยังไม่ถึงเวลา กระแสคลื่นของหล่อนอ่อนเศร้า เรายังมีกระแสกรรมพัดพาอยู่ คุณลำดวนหยุดไปนิดหนึ่ง อย่าเพิ่งตั้งความปรารถนาถึงขนาดอยู่ด้วยกันตลอดไปเลย ฉันไม่อยากจากไปไหนอีก คุณลำดวน ฉันรู้แล้วว่าเราเคยรักกัน และเคยสละชีวิตเพื่อความรักนั้น กายขณะนี้อยู่ในสภาวะดังนี้ ไม่ต้องการสัมผัส แต่ทว่ากระแสความรัก ความอ่อนหวานตามโลกียวิสัยก็ซาบซ่านถึงกัน บังเกิดความสุขในโลกียรสนั้น คุณต้องกลับแล้วล่ะ วิลลี่ ฉันไม่อยากกลับ วิลลี่เกิดความอาวรณ์นักหนา เธอคอยฉันอยู่เป็นเวลานาน เมื่อเราพบกันแล้ว ทำไมต้องจากกันอีก ฉันบอกคุณแล้วว่าเรายังมีกระแสกรรม พัดพาให้ต้องจากกันอยู่ แต่เวลานี้ฉันยังไม่ไปไหนหรอก ถ้าพลังจิตคุณยังแน่วแน่และแรงอยู่ คุณจะได้พบกับฉันเสมอ เสียงไก่ขันแว่วไกล พิภพเริ่มเรืองรอง ไปเถิดวิลลี่ กระแสสัมผัสจากคุณลำดวนอ่อนล้า ดูเหมือนวิลลี่จะเผลอไปพริบหนึ่ง แล้วเขาก็รู้สึกตัวว่า เขาตื่นขึ้นในท่าสมาธิ วิลลี่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยเล็กน้อย หูแว่ว ได้ยินคล้ายเสียงกระซิบแผ่ว เมื่อจะกลับเข้าสู่กายเลือดเนื้อ ตั้งจิตกลับ อย่าเผลอ มันจะเป็นอันตรายต่อสติ ในกายเลือดดังนี้ วิลลี่เริ่มไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาเป็นความจริงหรือความฝัน หรือว่าเป็นแค่จิตใต้สำนึก ปรุงแต่งเอาจากสมมุติฐานที่เขาค้นคว้าจากรูปภาพเก่าๆ แล้วเก็บเอามาละเมอเพ้อพก คุณลำดวนกับคุณพระนาย แล้วก็คุณศรีนวลกับนาพระพาสตลอดจนพระภิกษุ ความฝันว่าตัวได้เป็นโน่นเป็นนี่ เขาเคยฝันบ่อยๆ โดยเฉพาะตอนที่ยังเป็นเด็ก วิลลี่นอนนิ่ง สงบอยู่บนเตียงอีกพักใหญ่ จึงได้ลุกขึ้น เสียงโทรศัพท์เรียกพอดี ตรีศักดิ์นั่นเอง ทอม ผมกำลังอยากพบคุณอยู่ทีเดียว ผมเพิ่งลงจากเครื่อง เดี๋ยวจะขึ้นลีมูซีนไปที่นั่น อย่าเพิ่งออกไปเที่ยวไหนซะละ โอเค ผมก็ไม่ได้คิดจะไปไหนอยู่แล้ว วิลลี่แต่งกายเรียบร้อย ลงไปยังท่าน้ำ เช้านี้เขาลงมาไม่ทันพระออกบิณฑบาต แต่เรือนแรมค่อนข้างเงียบเชียบ มีแขกเหลืออยู่เพียงไม่กี่คน ส่วนมากเดินทางไปทัศนาจรภาคเหนือตั้งแต่เมื่อสองสามวันมาแล้ว ที่ท่าน้ำไม่มีคนอื่น วิลลี่เดินไปยืนอยู่กลางท่า ทอดตามองแม่น้ำ แล้วก็หันกลับมาพิจารณาตัวตึก ถึงมันจะเปลี่ยนแปลงไปมาก ด้วยการต่อเติมและฉาบสีใหม่ แต่เขาก็ยังจำได้ถึงภาพอดีต ตึกฉาบปูนสีเหลือง เพิ่งสร้างใหม่เอี่ยม ถนนสู่ตัวตึกยังเป็นทางปูอิฐสีแดง เป็นแนวเล็กๆ กว้างเพียงเมตรกว่าๆได้กระมัง ท่าน้ำไม่มี มีแต่แพ และหน้าแพเป็นไม้ไผ่มัดๆ สำหรับเหยียบขึ้นลงเรือ แล้วก็อีกภาพหนึ่ง ตัวตึกฉาบไม้สีเหลืองยังไม่มี ภาพเรือนแพหลายหลัง ประดุจบ้านแบบโบราณหลังใหญ่ ลอยอยู่ในน้ำ และภาพเรือนพื้น และภาพเรือนบนพื้นดินเบื้องหลังแพ หลังใหญ่กว้างขวางเช่นกัน มีชานกลางระหว่างเรือนเหล่านั้น วิลลี่ยังจำได้ติดอยู่ในห้วงนึก ตรีศักดิ์เคยเล่าให้ฟังว่า ที่ผืนที่ดินผืนนี้เป็นที่ดินเก่าแก่แต่ครั้งบรรพบุรุษ แต่ทว่าเขาเกิดมาไม่ทันเห็นบ้านเรือนดั้งเดิม เพราะถูกเรือทิ้ง เพราะถูกรื้อทิ้งไปเสียหมดแล้ว เมื่อเขาเกิดมาจึงเห็นแต่ตึกเก่าๆหลังนี้ถูกทิ้งร้างอยู่ เนื่องจากถูกสะเก็ดระเบิดหักพัง และอยู่ไกล ด้านหลังก็ลึกเข้ามาในสวน ห่างถนนใหญ่หลายกิโลเมตร จึงไม่มีผู้สนใจ แม้แต่คิดจะซื้อหรือขาย วิลลี่ยืนสงบ มองดูตัวตึกด้วยใจที่สับสน วุ่นวาย คุณลำดวน เรื่องอดีตชาติภพจะเป็นความจริงหรือเป็นเพียงความฝัน ใต้สำนึกก็ตาม แต่คุณลำดวนนั้นมีอยู่แน่ เขารู้ว่าเขาได้พบกับหล่อนจริงๆ ทั้งในสภาวะของคุณลำดวน และคุณศรีนวล เมื่อเขายังเป็นเด็กชายวิลลี่ หล่อนปรากฏให้เขาเห็นในอุปาทานกายของคุณศรีนวล เด็กหญิงอายุเท่าๆกับวิลลี่ในครั้งกโนน และบัดนี้เมื่อเขาได้กลับมาในวัยหนุ่ม เขาก็ได้พบกับคุณลำดวน แล้วนี่เขาจะได้พบกับหล่อนอีกหรือไม่หนอ เขาจะรู้ได้อย่างไรว่าพลังจิตของเขาจะแน่วแน่ และแรงพอที่จะทำให้เกิดปรากฏการณ์ต่างๆขึ้นกับเขาอีก วิลลี่รู้สึกอึดอัด ร้อนรุ่มอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ไม่กล้ารับกับตัวเองว่าเขาเกิดหลงรักสตรีซึ่งเป็นเพียงภาพมายา ถึงแม้หล่อนจะมีอยู่จริง กายที่เขาเห็นในฌานก็เป็นเพียง ภาพมายาเท่านั้น จบบทที่ยี่สิบเอ็ด